สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นค่ะ พี่น้องที่มาให้กำลังใจนะคะ
ขอเสียงดังๆให้กำลังใจกันหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
กระโดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอฟังฝัน มีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านพ้นผ่านหนาว สู่ทุกข์สู่ยากกันมาแต่ต่าง เจ้าบอกเคย
บ่มีข้อแม้ย้อนคำว่าหักคำเดียวสั้นๆ ที่ตกลงสร้างฝัน หวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันนะ ถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ ขอแค่ดูแลด้วยคำว่าเรา
อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันยันเจ้าไหววันแท้เดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนดีนอกก็เศร้าเมื่อยบ่แค่เรื่องใดบ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขายอ
ก็โดนเราเด้ที่เขาสองคนสู้มานำกัน
ม
อ้ายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้น ดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหาแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตาย สัญญาจากใจสิมีอายผู้เดียว
โอ้อีหลีแม่นบอ
บอกอีหลีจ้า
ไปตาฮักเนาะอีแม่เนาะ
ขอเสียงกำลังใจนะฮะนิกแจ็ครอบนะคะ โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะอ่อนซ่อนพี่น้องมาให้กำลังใจนะคะ ดีใจหลายๆค่ะ
ครับผมนะฮักเนาะพี่น้องขอนแก่นครับผม อบอุ่นหลาย
อบอุ่นทุกครั้งที่มานะคะ
อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันยันเจ้าไหววันแท้เดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนดีน้องก็เศร้า เมื่อยบ่แค่เรื่องใหญ่บ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขา ยอ
ก็โดนแล้วเด้ที่เขาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้น
ม
ดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหาแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจ สิมี อายผู้
อายก็คือกันสิหาแต่เจ้าบ่ยอมมีไผ
เดียว
ตั้งแต่เมื่อพ่อจนฮอดเมื่อตายสัญญาจากใจ สิมีเจ้า ผู้เดียว ผู้ใดปรบมือรำรำรวยๆสุขหูสุขคนครั
ขอบคุณค่ะที่ดีค่ะ
บผม ครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอกราบสวัสดีพี่น้องเมืองขอนแก่นที่น่ารักทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะนางเอกสาวเจเดนกิมจีน้องยูกิเพ็ญผกากล่าวสวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นสุปุสุคนค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจของพี่น้องครับวันนี้ที่ตามมาให้กำลังใจนกกับน้องอยู่ด้วยนะครับทักทายพนักงานพีๆหนุ่มหล่อสาวสวยแมคโครสุคนนะครับเด้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆต้อนรับดีมากเลยนะคะ
อ สู้ๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมน้ำกินกระแซบแซบนะครับเขาหนาเป็ดแซบประคักนะครับแล้วก็ทักทายนะครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ทีมมาอุดหนุนนะครับแมคโครของเฮา
ค่ะ ผู้มีอุปการะคุณ
นะครับ ใช่ใช่ใช่นะครับผมวันนี้บอกเลยว่า นี่งานของเขาครับแมคโครวันโชห่วยไทยสู่ภัยเศรษฐกิจนะครับวันนี้เขามีเกมดีๆครับมีของรางวัล
ค่ะ สู้ภัยเศรษฐกิจ
ฮะ สู้ไทยเศรษฐกิจเอาไอ้อ่านบ่ออก
วัน แมคโครวันโชว์หวยไทยสู้ภัยเศรษฐกิจค่ะ
ไอ้วางได้มั้ง
สู่ภัยเศรษฐกิจ ความหมายก็เลยสิเปลี่ยนอีเมลมันบอกนะขอบคุณนะคะ
เอาขอบคุณที่แม่หลายๆครับผม อันนี้เพื่อนๆกันไม่ซื้อๆดอกเด้ออยากถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะแม่
ค่ะ
ครับผม ว่าเขาค่ายมาหลายใจเป็นซิงเกิลของหาพระเอกหมอลำแห่งเมืองอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่บอยสิริชัย
ค่ะ ค่ะ
พี่แมนจักรพันธ์นะครับแล้วก็นกพงศกรแล้วก็น้องบุ๊ทจักรพันธ์ลำเพลินพระเอกท็อปนรากรนะครับเป็นซิงเกิลของค่ายเพลงข้าวสารแลนด์พี่น้องฝากติดตามสนับสนุนเชียร์น้ำแนกันละกันนะพี่น้องเด้อเข้าไปฟังดูๆครับเอาช่วงนี้